กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ เกมใหม่ล่าสุดนะ วาล่านะหรือว่า Viking for Valhalla นั่นเองนะก็จะเป็นเหมือน แนววางแผนนะฮะแต่ต้องต่อ วี พี เอ็น สหรัฐอเมริกานะครับผมเนาะ วิธีต่อก็พิมพ์ใน store ไทยเอ่อพิมพ์ใน YouTube เลยว่าวิธีการเปลี่ยน store นะฮะ Android นั่นเองก็จะทำตามที่เขาบอกไปนะฮะแต่อันนี้ผมก็ ใน BlueStacks นะครับผมก็ เปลี่ยนภาษาเครื่องเป็น United Kingdom แล้วก็โหลด Yoga วี พี เอ็น มานะฮะ พิมพ์เลยเลยครับ Yoga วี พี เอ็น นะแล้วก็ โหลดมาแล้วก็ อ่า ก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะ ก็แค่เปลี่ยนเป็น United อ่าเปิด Yoga มาแล้วก็ เอ่อเปลี่ยนเป็น วี พี เอ็น ของอเมริกาแค่นั้นเอง อ่าแล้วก็โหลด ไปที่ store แล้วก็โหลดได้เลยครับผมง่ายๆก็ก่อนอื่นจะไปเล่นเกมก็ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะสำหรับเพจ OTopUp แนะนำเลยนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ Moonlight Blade นะแล้วก็อ่า Tower of Fantasy มีแพ็คหลายแพ็คแล้วก็ Battle Pass นะฮะอ่าก็ใครอยากเติมแพ็คไหนก็ติดต่อไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะคิดถึงเกมคิดถึง OTopUp นะครับผม อ่าก็ไม่ยากเนาะ นี่ภาพสวยมากผมบอกเลยว่าเหมือนเกมคอมนะฮะ ก็จะอพยพกันมานะฮะมาเป็นขบวนนะฮะก็คือม้าสองตัวแล้วก็เกวียนหนึ่งเกวียนนะฮะ อ่าก็เป็นไวกิ้งนะฮะวาฮาร่านะฮะ มาตั้งรกรากใหม่เนาะอันนี้ก็เขาบอกให้เก็บผลมงผลไม้ ตามนี้แต่ว่ามันจะค้นหาใน store ไม่ได้นะต้อง ถ้าเล่นใน BlueStacks อ่ะอ่าให้เข้าที่ YouTube อ่าแล้วก็เข้ามาที่ช่องผมแล้วกดที่ลิงก์มันจะเจอนะฮะ ผมลองค้นหาเกมแล้วไม่ไม่มีคำว่าวาฮาร่าเนาะ มันมีแต่เวอร์ชั่นอื่นนะฮะ อืม ประมาณนั้น ถ้าในมือถือก็เปลี่ยนแค่ store อเมริกาจบเลยนะฮะสำหรับ Android นะ อ่า iOS ไม่มีนะครับผมอันนี้สำหรับ Android เท่านั้นนะฮะ ก็ ต่อแล้วก็ยังถือว่าลื่นนะ ไม่มีกระตุกแต่อย่างใดครับ โยก้าก็จะใช้ฟรีก็ต่อเมื่อดูโฆษณานะฮะประมาณนั้น แต่ผมให้ดูแล้วกันนะตอนหลังๆ อ่ะเดี๋ยวดู gameplay ไปก่อนเนาะนี่ฮะตัดต้นไม้แล้วหาเนื้อสัตว์นะฮะ นี่ตามนี้แล้วก็มาสร้าง เหมือนเกมคอมเลยครับแต่ว่าต้นไม้ไม่พลิ้วไหวแค่นั้นเองนะฮะ แข็งทื่อเลย อันนี้ก็จะเป็นอ่าทหารของเรามาแล้วเนาะเออประมาณนี้นะ เฮ้ย ภาพสะเทือนมีอะไรครับผม หัวหน้าเผ่า มีอะไรมานะครับผม อย่าบอกนะว่าไดโนเสาร์นะครับผม ถ้ามากันลุยนะครับผม อ่าสร้างเขื่อนกั้นนะผม โอ้โหเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แล้วครับเหมือนพวกแมมมอสสัตว์ป่านะที่ดุร้ายนะดู ดูเห็นแต่ลูกตานะในในความมืด ใช่ไหมช้างแมมมอสมีหมาป่าด้วย นะเหมือน พี ซี นะสมัยก่อนเลยนะแผ่นละร้อย นี่ก็เนื้อหาตัวอย่างให้ดูนี่แล้วก็สร้างเสร็จแล้วก็รับของไปนะ ตอนกลางคืนก็จะมีพวกสัตว์ประหลาดนะฮะ มันยังไม่ให้รับนะ นี่ทำ quest ดัสตินนะมาหาเรา อันนี้หัวหน้าเผ่าเท่มาก รับได้ยัง ยังครับผม อ่าตอนนี้ให้สร้างเมืองแล้วนะฮะ ก่อนอื่นก็สร้าง clan camp นะฮะ ไม่มีภาษาไทยนะครับเป็น store นอก นี่ ป๊าบ อ่ามีเวลาเร่งฮะนี้ไม่ต้องเร่งก็ได้แค่สามวิเองนะผม อันนี้สร้างเสร็จแล้วแคมป์ไม่ได้เงิน ใช่ไหมหรือว่าจ้างคนงานห้าร้อยเหรียญ ใช่ปะจริงด้วย <laughs> เงินหายฮะ โอเค นี่ก็รับไป อันไหนทำเสร็จแล้วก็รับไปรับไปนะฮะ โอเคเห็นไหม ได้เพชรนะผม ช่วงนี้เกมแนวนี้มามาเยอะมากนะฮะ ช่วงนี้นะ ให้สร้างอะไรอีกไหม อันนี้ อะไรไม่ทราบแต่ว่าให้สร้างอยู่มั้งนะฮะ อ่าเป็นเหมือนอ่าโรงทหารนะฮะโรงทหาร ทำไมไม่ให้สร้างตรงนี้วะ พื้นที่เรามีน้อยอ๋อให้สร้างตรงนี้โอเค เดี๋ยวค่อยขยายพื้นที่ด้านหลังไปนะผม อ่ารอมันบูตเสร็จปุ๊บนี่โรงทหารเสร็จแล้ว clear area นะฮะ ก็ให้เคลียร์พื้นที่แถวๆบ้าน ที่เราอยู่นะอาศัย อันนี้ผลไม้นี่รับได้นะ จะให้ทหารเอ่อพลเมืองมาเก็บไปนะฮะ อ่านี่ฮะ นี่ตัวคนไหนว่างก็ให้มาเก็บไปนะ เรามีบ้านอยู่สองบ้าน สร้างแคมป์อีกอันไหมล่ะนี่นี่ ได้ไหมวะ ได้นะฮะ นี่ฮะจ้างคนงานเพิ่ม จะได้เก็บของได้ง่ายๆนะฮะ ต้นไม้มันรกก็ตัดไป นี่จะมีคนงานวิ่งมาตัดพยายามเคลียร์นะฮะให้โล่งๆไปเลยนะฮะทรัพยากรมีเพียบเลยเนี่ย อันนี้เคลียร์แล้ว area หนึ่ง ถ้าใครไม่รู้จะไปยังไงก็เคลียร์ quest ตามนี้ก็ได้นะฮะ อัปเกรด hall หลังใหญ่นะฮะ ทำตาม quest จะได้ต่อสู้นะครับผม อ่าโอเค แต่ว่าผมว่าภาพสวยอยู่นะ ก็เป็นการเก็บผลไม้ไปในตัวนะฮะนี่ นี่ด้วย เนาะ อันนี้รับไป เอาละครับผมมีทหารมาเยือนแล้วนะฮะ ชิปหายป้อมเรายังไม่เสร็จเลย นี่ครับผมสร้างทหารขึ้นมาวงกลมตรงนี้ นี่เอาทหารธรรมดา speed up ใช้เลยเนี่ยมันไม่ให้ใช้ฟรี นี่ฮะ มาแล้วครับกองกำลังทหาร วิแต่ว่าภาพสวยนะเนี่ยแต่ว่าต้นไม้ไม่ขยับแค่นั้นเองเนี่ยเนี่ยมีปลาอยู่ในทับ อ่าในทะเลมีปลานะมีอะไรด้วยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงออกมาแล้ว Attack เอานะครับผม สร้างแม่ทัพ ไป นี่ฮะมีแม่ทัพนำนะครับผม แจมเลย Attack เรียบร้อยครับป้องกันเมืองเรียบร้อย อ่า อันนี้คืออะไรวะ ส่งจดหมายเหรอ อ๋อมีระบบ system อ้าว ไม่มีอะไรให้ปรับเลยเหรอ ไม่มีอะไรให้ปรับนะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนปรับตรงอื่นหรือเปล่า อันนี้ก็แจก โอเค อ่ะอันนี้ให้สร้าง อ่าหน่วยอะไรวะเนี่ย ตลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ก็น่าเล่นดีเพลินๆฮะก็ สวยดี แต่ไม่มีภาษาไทยแค่นั้นเองเนี่ย นี่ไง setting มาตรงนี้นะครับอ่า โอ้ปรับภาพให้สุดไปเลยนะฮะ Music Volume Effect Volume Music ไม่ต้องนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็มันจะอ่ามาเปิดเสียงเกมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นภาษาแวบๆนะฮะ คงไม่มีภาษาไทยนะเห็นไหมมีแต่อังกฤษนะฮะ ไม่เป็นไรอังกฤษก็สบายๆนะแปลได้ง่ายๆ อ๋อนี่ฮิวฮิวอ๋อนี่เป็นโรงพยาบาล อ่าฮิวทหารที่ระบาดเจ็บไปนะฮะ อัปเกรดประตูเมืองโคตรต่ำเลยประตูเมืองเรา <laughs> เดี๋ยวนะ พนักงาน อ่า หน่วย Energy กำลังจะมาสร้าง สามวิ โอเคนะฮะ เตี้ยเหมือนเดิม หาอาหารให้ครบนะฮะ สามพัน ถ้ามีคนงานอยู่แค่นี้ โอเค เดี๋ยว มีไหม แคมป์ขยายได้ปะ นี่ไง ใช้ไป นี่ไง เก็บผลไม้ ใครว่างๆให้มาตีตรงนี้ ตัดต้นไม้ให้หมดนะฮะ อันนี้เคลียร์ โอ้โห จะเคลียร์ได้ต่อเมื่อฐานใหญ่เรานะ ถึงเลเวลห้า อ่า นี่สร้างอะไรไม่ทราบนะ กำลังก่อสร้างนะผม ไหนลองอัพฐานใหญ่ไหม อ่า อัพได้ด้วยนะฮะ ใช้เวลาสองนาที มีเทคโนโลยีด้วยนะ ในการอัพต่างๆ อันนี้ก็ใช้นะฮะ นี่ ทหารอัปเกรดแล้วนี่ ใช้เพชรไปเลยครับผม เพชรมีเยอะใช้ไปเลย โอ้โห ไม่ได้ครับผม แพงจัด จะต้องมีอันนี้พันเจ็ดอันนี้สองพัน อะไรวะเนี่ย <laughs> มีการหลับด้วยนะฮะ อันนี้ก็ได้ของไป ผมว่าเล่นตาม quest ง่ายกว่า อืม quest ซ้ายมือ ถ้าจะไปข้ามขั้นไม่ได้หรอก อ่า นี่ก็ boost ทหาร เป็นทหารหน่วย อ่า ธนูนะฮะ นี่ ตามนี้ ต่อไปก็เคลียร์นะ area ตรงนี้ออกไปนะฮะ เห็นไหม ทำตาม quest แนะนำจะง่ายกว่า ประมาณนี้เนาะแนวๆนี้ แต่ว่าเนี่ยมันมีเห็นไหมสัตว์ตรงนี้ด้วยนะ น่าน่าสนใจเดี๋ยวผมจะไปแจมสักหน่อยนะ ตายช่างมัน ก็มีอะไรให้ผจญภัยเยอะนะครับสำหรับเกมมือถือแต่ภาพสวยอยู่นะ กำลังดังเลยตอนนี้ที่ store อเมริกานะครับผม ใครจะโหลดเล่นก็ไปที่ วี พี เอ็น นะ นี่ง่ายๆ ก็ไปดูในคลิป YouTube อ่ะอาจ อาจจะงงนะต้องไปล้าง cache ต้องอะไรผมก็ไม่ต้องนะ ของผมก็ เปลี่ยนโปรแกรมจำลองนะฮะเป็นภาษาอังกฤษ United Kingdom อ่าแล้วผมก็ ใช้อ่าเมลใหม่อย่างเดียวนะเมลเมลใหม่แล้วก็โคลนใหม่มาเลยนะ อ่าโคลน BlueStacks มาใหม่แล้วก็เมลใหม่เลยที่ไม่เคยใช้ อ่าแค่นั้นเองแล้วก็เปลี่ยนภาษาแล้วก็ ไปที่ App Store นะฮะ เช็คดูว่าเป็น จากค่าเงินบาทเป็นดอลดอลลาร์หรือยังนะฮะประมาณนั้น แล้วก็เข้า YouTube มาแล้วก็มาที่ช่องผมแล้วก็มาโหลดในใต้ลิงก์ผมนะ อ่าใต้ลิงก์ที่ผมวางไว้ให้ก็จะเจอเจอชื่อเกมไม่งั้นหายาก นี่ฮะบูตตามที่เขาแนะนำเนี่ย อันนี้ก็อยากเสร็จไว้ก็ ใช้ ตัวช่วยนะแอป เอ่อไอคอน item เร่ง speed เอา นี่เทคโนโลยีมาแล้วนะ นะ จะมีเทคโนโลยีหลายแบบมาก นี่ก็จะเป็น รั้วตะข่ายแล้วใช่ไหม ใช่ไหมวะ <laughs> ยังยังยัง นี่มันให้สร้างทหาร พลทหารธนูยี่สิบ อ่าแล้วก็เร่งเร่งได้นะ นี่เร่งตรงนี้ โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปไปเคลียร์ area ตรงนี้นะฮะ โอ้ใช้สองคนเลยเหรอ อ่า เคลียร์ยี่สิบห้าวิไวอยู่นะ เร่งไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราไปรับของรอแล้วกันนะ อุ้ย อะไรแปดชั่วโมง อ่ะใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ลื่นอยู่นะขนาดต่อ วี พี เอ็น ก็ลื่นอยู่ อ่านี่ก็ หน้าที่ใครหน้าที่มันเก็บเศษไป มีคนงานเท่าไหร่วิ่งมาให้หมดสี่คนแล้ว น้อยไปเนาะสี่คน อ่าต่อไปอัปเกรด นี่รู้ว่าป้อมปราการของเรา สี่นาทีนะครับผม อ่าเร่งได้นะสี่นาทีก็หาอันนี้ห้านาทีใส่ไป อ่ารั้วก็จะแข็งแกร่งขึ้นแล้ว อันนี้มันให้ไปหาอะไรไม่รู้นะฟุตฟุต <laughs> ไม่ได้แปลนะฮะแต่ถ้าจะแปลก็ไม่ยากนะฮะ เออให้มาเก็บ รีเฟรชก็ได้ เป็นเลยสองร้อย มาละมาละวิ่งมาละ โอ้วิ่งอย่างไกล อันนี้ก็ มีเพชรให้ใช้ก็เอามานะฮะ โอ้เก็บนานมาก ไม่มีเร่ง speed เลยเหรอนี่อีกห้าร้อยจ้าง จะได้เป็นสองคนจะได้ไวๆเนาะ ก็ต้องใช้เวลาเล่นเนี่ยโอ้โหดูฉากทะเลแม่งแจ่มมากเนี่ยมีสำรวจไปทางเกาะอื่นได้ด้วยนะฮะนี่ เนี่ยอยู่กั้นระหว่างเราแค่นี้เอง เนี่ยระหว่างท้องทะเลนิดเดียวเองเนี่ย นี่ฮะ ข้ามมาตรงนี้ก็ได้ อ้าวบ้านหาย เก็บเสร็จยังยังอีก อันนี้น่าจะเป็นของที่ทรัพยากรหายากเนี่ย นานจัด อ่ะมาล่านี้สักหน่อย โอเค เสียงล่าไม่ค่อยมีเนาะ เสียงมันทำงานก้งแก้งก้งแก้งไม่มีอ่ะ ผมเปิดเสียงแล้วนะ อ่านี่ก็เสร็จแล้วนะฮะ บาย สร้างอะไรอันนี้ น่าจะโรงเก็บอะไรสักอย่าง โรงทำอาวุธหรือเปล่านะฮะประมาณนั้น เออนะครับผม มีทหารสองร้อยเหรอ เอาละฮะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆถึงจะมีโอกาสออกรบได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็อัพขั้นสี่ นี่บูทบ้านหลังใหญ่เรานะฮะ หกนาทีก็เอานี่ไปเลยครับผมปึ้ง ก็ปึ้งเรียบร้อยเสร็จ เดี๋ยวนะฮะ เขาให้มา ให้มาคะแนนเนาะ เดี๋ยวค่อยให้นะฮะ ก็โอเคสร้างบ้านได้เรื่อยๆครับช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรนอกจากแนวสร้างบ้านเพียบเลยนะวันนี้ นี่ครับน้ำยาเทรน เร่ง speed เรียบร้อย อ่าสร้างอีกครับผม ไม่รู้สร้างอะไรบ้างนะ เยอะแยะไปหมด โอเค ประมาณนี้เลยเนี่ยกะจะเล่นให้ดูยาวๆมันก็ต้องโอ้โหสร้างเยอะเลยอันนี้เป็นฐาน พลธนูเอ้ยไม่ใช่พลหอกนะ ใช้เวลานะ เพื่อนๆก็ใครสนใจก็เล่นเอาแล้วกันเนาะ ต่อ วี พี เอ็น ไม่ยากครับผมต่อง่ายๆ นี่ก็ได้มาแล้วทหาร ไม่รู้ไปทำอะไรนะ นี่ไง นี่ไง แอตแทกแล้ว เอาแล้วครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ออกมาให้หมดเลยจ้า นี่ฮะ ยกพลมานะครับ ไวกิ้งนะฮะ ไม่รู้ตัวอะไรนะ หมาป่าตัวเบลเลอร์เลยนะฮะ นี่โอ้ย โอ้ยเราเกือบอืมเกือบไม่รอดนะฮะ เพื่อที่จะมาเอาทรัพยากรตรงนี้นะฮะ supply ตรงนี้ มีมีใครมาวะ เดี๋ยวทหารบาดเจ็บเราก็ต้องรักษาตรงนี้เนาะ นี่ฮะ เอาไม่มีทหารบาดเจ็บเลยเว้ย ก็ประมาณนี้ละกันเนี่ยก็เวลาขนซัพพลายเออร์ก็ต้องรอเนาะ นี่มาสี่คน ประมาณนี้ ก็เกมน่าเล่นดีไม่ได้มีอะไรยากนะครับภาพสวยนะเล่นเหมือนเกมคอมเนี่ยค่อยๆสร้างค่อยๆทำขยายอาณาจักรไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีการต่อสู้มีหอคอยมีไปบุกบ้านคนอื่นเขาเนี้ยเนี่ยต้องมีข้ามทะเลเนาะประมาณนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปใครชอบแนวนี้ก็จัดเล่นได้เลยครับภาพสวยนะฮะการต่อ วี พี เอ็น ก็ไม่ยากนะกดตรงนี้นะที่ผมบอกไป เนี่ย นี่การต่อ วี พี เอ็น นะก็ไม่ยากนะก็ดูโฆษณา เนี่ยดูโฆษณาตรงนี้ไปนะฮะ แล้วก็ต่อ วี พี เอ็น ไปนะฮะก็เลือกเข้า Play Store ของมันเลยไม่ต้องออกไปไหนนะฮะเข้า Play Store ไปปุ๊บ อ่าเพื่อนๆก็ อ่าจะค้นหาเกมใช่ไหมสมมุติเข้า Play Store มันไปจะค้นหาเกมหายากนะ มันจะไม่เจอ Viking for Valhalla แบบนี้นะ ท่านก็ต้องกด YouTube เข้ามาเนี่ยแล้วก็มาดูที่ช่องผมแล้วก็ลิงก์อยู่ในอ่าอยู่ใน YouTube ประมาณนั้นเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรยาก นี่ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะโยเกอ่าโยกาอ่าโยกา วี พี เอ็น ก็แบบนี้นะ พิมพ์เลยโยอ่า Y O G A V P N นะในอ่า Play Store ก็จะเจอเลยเนาะประมาณนั้น ก็เปลี่ยนภาษาเครื่องนะ อ่าเปลี่ยนภาษาเครื่อง ตรงนี้นะฮะให้เป็น English United Kingdom แค่นี้เองแล้วก็ อ่าต้องเปิด Yoga วี พี เอ็น ก่อนนะตั้งภาษาเครื่องอ่าโหลด Yoga วี พี เอ็น มา อ่าแล้วก็เปิด วี พี เอ็น เสร็จปุ๊บ ก็เข้า Play Store ไปเลยนะฮะ อ่าค้นหา กดพรีเมียมดูตรงนี้ก่อนว่าเป็นดอลลาร์ไหมอ่าเป็นดอลลาร์แล้วกลับมาตรง for you นะฮะแล้วค้นหาชื่อเกมแต่เวลาค้นหาชื่อเกมจะไม่เจอนะฮะเห็นไหม มันจะไม่มีเลยนะฮะ หายากมาก เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำถ้าเล่นใน BlueStacks นะฮะ อ่าพิมพ์ คำว่า YouTube หรือโหลด YouTube มาก็ได้นะ หรือว่าเข้าไปที่ อ่า ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยรูปโลกเนี่ย พิมพ์ว่า YouTube นะฮะ แล้วก็หามาแค่นั้นเองนะฮะ หาชื่อช่องผม mtogame ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะสำหรับมือถือก็ไม่ยากครับ เปลี่ยน วี พี เอ็น ก็โหลดได้เลย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าเพื่อนๆก็จะชอบเกมแนวสร้างฐานทัพแบบนี้นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย เจอกันใหม่ สวัสดีครับผม